ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าไปไปเร็วๆโอ้ไม่ทันเพื่อนนั่นนี่ ครับสวัสดีครับ มาฮอดโดนเราอะ อ๋อเดี๋ยวเขาไปทำกันเลยข้างใน มีวันกี่คันนะเนี่ย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็นั่นแหละ ไปที่ภูทอกนะครับก็ขี่บักแฟนต้าไปกับบักเงินเนาะให้แฟนขี่ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็เยอะอยู่ประมาณ20 กว่าคันเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูทอกเนาะไป เลยไปเลย ไปไป เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะทริปนี้ที่แรกคิดว่าไม่เยอะเนาะ คันนี้ควันออกแล้ว <laughs> ดร๊ากอายนั่นน่ะ เสียงอะไรดังวะ ดร๊ากอาย ใครแบบอยากได้เสื้อก็สามารถจองได้นะถึงวันที่15ของทุกเดือนเนาะนี่เสื้อด้านหลังก็ประมาณนี้ ดูกันว่าวันนี้จะเห็นท่อไหมนะ น่าจะมีนั่นแหละ ไปหลายเติบนั่นนี่ <laughs> โอ้ พอส้มโคตรจี๊ดอ่ะ เดี๋ยวไปหาคุณแฟนดีกว่า โอ้ โห รถมันแปลกๆนะไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ รถเพิ่งทำเสร็จเนาะอันนี้น่าจะเป็นทริปแรกของผมเลยนะครับเราเอ้ยไม่ใช่ทริปแรกของปี แล้วก็บอกแฟนตาแล้วก็บอกเงินนะครับกำลังอัดอยู่ที่260มาดูกันว่าจะดันได้ไหมเป็นรถเชงเนาะ ก็ขี่ ค่อยๆขี่นะก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ คลิปดันอาจจะเป็นช่วงหลังๆนะครับแล้วก็ช่วงจะถึง ช่วงเข้าภูทอกเนาะ ใช่มันเป็นทางดันไงทางนั้นอะทางยาวด้วย มาดูกันว่าจะกิ่งจะไหวไหมนะคือล้อโคตรดำอ่ะเพิ่งขัดมานะคันเนี้ย ใส่ท่อเจมาด้วย <laughs> ใส่หมวกแข็งนะ ได้อยู่นะทริปแรกมาดูจะกิ่งแว้นนะครับวันนี้ โอเคหนาวด้านจะไปรวมตัวกันที่ภูทอกนะครับก็มีน้องๆบางคนก็ไปรอแล้วเนาะ คือสติ๊กเกอร์คงไม่พออ่ะถ้าแจกหมดนะก็ผมมีประมาณ20กว่า แล้วเจรถชิง จัด <laughs> เอาแล้วดันแล้ว เอาแล้ว กลัวยายกิ่งไม่ทันไง ยายกิ่งไม่ใช่เด็กแว้น <laughs> แล้วเอาแล้ว โอ้ยรถดับว่ะ เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้รถดับ สงสัยไอ้รอบไม่ถึงมั้งไม่ได้หมอบอ่ะ แย่จัด เดี๋ยวรอเจ๊กิ่งดีกว่า แหม <laughs> สงสัยแม่งอ้าแซงมั่งนี่ ถึงแล้วภูทอกนู่นเห็นไหม ภูทอกก็จะเป็น เป็นภูเนาะเป็นภูที่แบบตั้งอยู่ ประมาณเนี้ยเห็นไหม เออ สวยนะก็ เคยขึ้นไปแล้วแหละ2 รอบ3 รอบนี่แหละมี7 ชั้นนะคือแบบทริปนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่ามัน สายแล้วเนาะ ใช่กว่าจะถึงก็ นั่นแหละถึงด้านบนเนาะเผื่อจะลงด้วยเออ เฮ้ย ใช่โอ้เดี๋ยวก็ชนตูดแฟนนะเมื่อกี้เกือบเลยโค้งตำแฟนเนาะ เบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะเออเบรกหน้าอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอาไปจัดสภาพใหม่ใส่เบรกหลังด้วย จะได้แบบออกทริปอย่างปลอดภัยเนาะ โอ้ ใช่เดี๋ยวว่าไปตอนที่ถึงเลยเนาะเฮ้ยมันน่าจะถึงแล้วเนาะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะรีให้แล้วกันนะช่วงไหนมันจะเสียเวลาเนาะ
ปวดเยอะปวดเยอะมากตอนนี้ ถือว่าดีนะคลิปนี้ไม่มีใครแบบรถเสียเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนกลับ จะขี่เงินจังเลยเดี๋ยวคุยกับแฟนกันว่าจะให้ขี่ไหม ผมว่าน่าจะปวดข้อมือแน่เลยไอ้จริง ใช่ โอ้ดีนะมีร้านอยู่
นู่นมี FC รออยู่ด้านในนู่นเยอะเลย <laughs> ครับสวัสดีครับ อ๋อ มาฮอดโดนเราอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเขาไปนำกันเลยข้างใน ไปดู เขาไปไง ไม่จอดตรงนี้ มีตำรวจไหมเนาะ ในวัดในวา งานรับอีกอะ โอ้เยอะมาก
มาทำกันเมื่อบอก
<laughs>
นับคนนับคน
นับคนไว้ส่งตัวแทนให้ผู้หนึง
ขั้นนี้จะลงชุมนี้ล่างของน้ามาจะคนลงแม่สินับ
จอดน้ำกระเจ้า ไปแล้ว <laughs> ไปถึงแล้ว โอ้เยอะมาก สติ๊กเกอร์ไม่พอแน่นอน ตังได้ไหม ตังไม่ได้ เปิดเบิ่งน้ำมันเนาะ เอากับจับเราก็ได้ ในลองเอียงลงดูเนี่ย ไปเลย โอ้ ถึงแล้วครับก็ประมาณนี้โอ้คือแบบเยอะมาก มาที่ประกันบ่ <laughs> อ๋อ ประมาณกี่คัน เมื่อยปะ เขาติดละนน
มันแล้วโลกยังเดิมๆอยู่เลย
ช่วงครับกินไปทอดดู มันหยัง
ตายได้เลยดูกัน
มันหยัง บ่
มืดไหม ตอนนี้เราก็อยู่ภูทอกนะครับก็ดูนี่เพื่อนๆทีมงานมาขี่รถเล่นด้วยกันเนาะเยอะไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดู มีวันกี่คันแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะจอดถ่ายรูปนะครับ
เคยทันอยู่ได้เยอะงนจะไม่ต้องพูดเยอะ กูเจอได้บอกเบียดเท่านั้นแหละ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศเพื่อนๆมาดันเล่นด้วยกันเนาะ เยอะไหม ประมาณ30กว่าคันนะครับ เดี๋ยวออกจากนี่เราก็จะไปหาดคำสมบูรณ์นะครับ คือวันนี้เสียดายไปเอาสติ๊กเกอร์มาน้อยเนาะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวว่าไปตอนที่แบบดันออกจากภูทอกเนาะ ไป
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?